ตั้งนะโมสามจบ โอมลึลือ ลึลือ นะมะพะทะ จะพะทะสะนะโมพุทธายะ อุกาสะอิมัง อัคคีพาหูบุพพัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพสายัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะระปะชา อิมัสสมิงภวันตุเม ทุติยัมปิอิมัง อัคคีพาหุบุพพัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพสายัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะระปะชา อิมัสสมิงภวันตุเม ตติยัมปิอิมัง อัคคีพาหูบุพพัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพสายัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะระปะชาอิมัสสมิงภวันตุเม โอมนะโมชีวโกสิรสา อหังการุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถะ ทิฏฐมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง โกมารพัจโจ ปกาเสสิ บันทิโต สุเมธโส อโรคยาสมนาโหมิ